อยากให้เล่านะครับว่าที่มาที่ไปของของการเลิกดื่มหรือว่าการลดดื่มให้มันน้อยลงมีที่มาที่ไปยังไงครับ
คือว่าตอนนั้นช่วงนั้นที่ลดดื่มเนี่ย คือว่า ลูกสาวโตขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ลูก ลูกโตขึ้น โตขึ้น ถ้าเรายังมาดื่มอยู่ตรงเนี้ย เรา คิดว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอะครับผม ใช่ไหมกับลูกสาวแล้วก็เป็น
ครับผม
แล้วก็เราเป็นกรรมการชุมชนด้วย ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำงานเรื่องลด ละ เลิกเหล้าด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าเราเป็น เป็นกรรมการมาทำอยู่ตรงเนี้ย ถ้าสมมุติเรายังนั่งดื่มอยู่เนี่ย แล้วเราจะไปบอกชาวบ้านให้เลิกดื่มเนี่ย ก็กะกะไร
ครับผมในช่วงที่ยังดื่มอ่ะอยากทราบว่าพี่ดื่มแบบขนาดไหนครับ
ก็ถ้าเป็นเหล้าก็วันละขวดอะครับ เพียว ๆ เลย ถ้าเป็นเหล้านะครับ
ขวดนี่คือกลมหรือแบน
กลมครับ ขวดกลมเลยอะครับผมขวดเดียว
เป็นเป็นเป็นเหล้าสีหรือเหล้าขาว
เหล้าสีครับ
โอ้
นะครับ วันละขวดเลย
วันละขวดเลยเหรอ
ครับผม วันละ หนึ่ง ขวดเลย
โอ้แล้วช่วงนั้นพี่ทำงานอะไรฮะเนี่ย
ตอนนั้นรับจ้างครับผม รับจ้างเป็นช่างกลึงครับ
โอ้แล้วไปทำงานไหวไหมฮะถามจริง
ก็ถ้าดื่มแล้วก็ไหวครับ
วันละกลมแล้วยังไปทำงานได้
ครับผม ได้ครับ ทำงานยังได้
แล้วถามตรงๆทุกวันนี้คือลดเหลือประมาณ
ตอนนี้ลดเหลืออาทิตย์ละครั้งครับ แค่เบียร์
ครั้งละ
เบียร์ สอง ขวดเองครับ
โอ้มากถือว่าลดมากเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ครับผมแค่เบียร์ สอง ขวดครับ
อ่าแล้วหลังจากลดมานี่หลังจากลดเหล้าจะเหลือปริมาณที่ว่าไม่ไม่ติดไม่อะไรแล้วเนี่ยมีชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ก็เปลี่ยนแปลงได้เยอะเลยครับ ได้ทั้งครอบครัว ทั้งสิ่ง ทั้งก็ครอบครัวด้วย แล้วก็คนในชุมชนด้วย
ครับผม
ครับผม
อยากฝากอะไรถึงคนที่ยังดื่มอยู่ฮะบ้าง
คือว่าตอนเนี้ยก็ฝากให้คนดื่ม คือว่าลดน้อยลงอะครับผม ถ้าอยากจะดื่มก็ ก็ ดื่มในบ้านเนี่ยครับผม นะครับ อย่าขับรถ อย่าอะไรอย่างเงี้ย เมาไม่ขับ อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยครับ บางทีมันเห็นเป็นข่าวแล้วมันดูแล้วมันก็ไม่ค่อยสบายใจอะครับ
ครับโอเคฮะขอบคุณมาก